มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 แล้วนะครับ เกมระหว่างอินเตอร์มิลานครับกลับมาเล่นในบ้านเจอกับบาร์เซโลนาความพร้อมเป็นอะไรยังไง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจในเกมนี้บ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากไว้กันด้วยนะครับ กับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower จาก New เจริญฟาร์มาซูติคอล1ซอง ผสมน้ำเย็น 1 แก้ว รับประทานได้เลยนะครับ กับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower รวมไปถึงกับ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้พัดลมระบายความร้อน CPU คอมพิวเตอร์นะครับ เคส Power Supply ก็สามารถที่จะหาซื้อกับ Be Quiet ได้เลยนะครับ ที่ร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ฝากไว้กันด้วยกับ Be Quiet ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพนะครับ มาพูดคุยกันเลยนะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นัดที่ 2 แล้วนะ นัดแรกเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่า สุดมันเลยทีเดียวนะครับ บาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานเสมอกันไป 2-2 มาเล่นนัดที่ 2 ที่ ซานซิโร่ครับ บ้านของอินเตอร์มิลานกันบ้าง ความพร้อมก็ทั้ง 2 ทีมก็ต้องลุ้นกับเรื่องปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นมาตลอดทั้งสัปดาห์กันทั้งคู่นะครับ อินเตอร์มิลานนะครับก็ข่าวดีมีอยู่ 2 คน แล้วก็มีข่าวร้ายด้วยนะครับ ไม่ใช่มีข่าวดีซะทั้งหมดนะครับ ข่าวดีก็คือว่าทางด้านของมาคุสตูราม นักเตะที่ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวกองหน้าคนสำคัญของทีม แล้วก็เลาตาโรมาติเนสสองคนนี้พร้อมที่จะลงสนามได้นะครับ ตูรามก็ confirm มาสักพักหนึ่งละ ส่วนเลาตาโรมาติเนสนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการลงไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ซึ่งก็ถ้าซ้อมแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ แล้วก็จากการซ้อมเมื่อวานเลาตาโรมาติเนสก็ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็ดังนั้นเกมนี้จะลงได้ แต่ในเรื่องของข่าวร้ายก็มีนะครับ เพราะว่า แบงชแมงปาวาครับเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาของทีม ก็สถานการณ์คล้ายๆกับเลาตาโรมาติเนสเหมือนกัน ก็คือเมื่อวานนี้ก็จะมีการลงไปซ้อมกับทีมนะครับว่าไหวไหม แต่ลงไปซ้อมแล้วเนี่ยเจ้าตัวมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ดังนั้นก็วันนี้จะไม่มีชื่อของแบงชแมงปาวาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวานะครับ การจัดทัพของอินเตอร์มิลานก็จะเป็นชุดใหญ่ชุดเดิมที่พวกเขาจัดได้ก็จะเปลี่ยนแค่ปาวานั่นแหละ ซึ่งความจริงก็ช่วงหลังก็ให้บิเซกแนวรับดาวรุ่งเล่นบ่อยนะครับกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ก็นอกจากนั้น เซนเตอร์อีก 2 คนบาสโตนี่ กับอาแชบี้พร้อมวิงแบ็ก2ฝั่งนะครับเดมเซลดุนฟรีที่ก็ยิงสุดสวยในเกมนัดแรกด้วยก็ลงเล่นเหมือนเดิมนะครับทางขวาทางซ้ายก็เป็นดีมาโกเล่นนะครับสามกลางเนี่ยก็เป็นชุดใหญ่นะครับไล่กันตั้งแต่ชาวฮาโนลูทั้งมาคีตาริยานแล้วก็รวมไปถึงบาเลล่ากองหน้าก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ใช้ตูรามเล่นร่วมกันกับ ผู้เล่นอย่างเลาโตโรมาติเนสเลยส่วนบาร์เซโลนานะครับข่าวดีของพวกเขาอย่างแรกเลยจากการให้สัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกนะครับก็คือว่าในตำแหน่งกองหน้าก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับกองหน้าตัวสำคัญของทีมนั่นน่ะเกมนี้ จะมีชื่อเป็นสำรองได้นะครับก็ถือว่าหายเจ็บมาเร็วกว่ากำหนดนะครับเพราะว่าปัญหาการบาดเจ็บของเลวานดอฟสกี้ตอนแรกเนี่ยก็คาดว่าเกมนี้อาจจะไม่ทันแต่สุดท้ายก็มีชื่อเป็นสำรองฮันซี่ฟลิกบอกนะครับถ้าสถานการณ์จำเป็นเลวานดอฟสกี้ก็พร้อมจะลงเล่นแต่ทางฝั่งของบาร์เซโลนาก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็คทั้งสองฝั่งนะครับชูซุนเด้เจ็บนะครับแล้วก็รวมไปถึงอเลฮันโดบาลเด้แบ็คซ้ายนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายไม่พร้อมทั้งคู่ก็มีข่าวหลายกระแสนะครับว่าจะเอาเด็กดาวรุ่งลงไหมแต่เท่าที่เช็คดูนะครับโอกาสที่จะใช้ผู้เล่นประสบการณ์แล้วขยับไปเล่นน่าจะเป็นไปได้มากกว่าโดยเฉพาะทางฝั่งขวาเนี่ยเอริกกาเซียที่โอ้โหซีซั่นนี้เนี่ยเล่นทั้งเซนเตอร์เล่นทั้งกลางรับเกมนี้ก็น่าจะถูกจับมาเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่จะเล่นแบ็คซ้ายก็คืออีโกมาติเนสจากที่เล่นเซนเตอร์ก็จะถูกโยกมาเป็นแบ็คซ้ายแล้วคู่เซนเตอร์เกมนี้ก็จะเป็นปาคูบาซี่เล่นร่วมกันกับอาราโคนะครับขยับขึ้นมาในแดนกลางของบาร์เซโลนานะครับก็เป็นชุดใหญ่เลยครับเปดรีที่เล่นมาแค่ครึ่งเวลาเดียวในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับก็จะเล่นกับเฟรงกี้เดยองที่ก็ได้พักมาเหมือนกันลงมาในช่วงประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายได้ในขณะที่ ตัวรุกด้านบนก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับดานิโอโม ลามินยามาลแล้วก็ราฟินยากองหน้าตัวเป้าก็ยังคงจะเป็นเฟรานตอเลสนะครับนั่นคือการจัด 11 คนแรกของทั้ง 2 ทีมก็แน่นอนล่ะครับเกมนี้มันก็เปรียบเสมือนเกมวัดกันแหละใครชนะก็เข้าชิงนะครับเพราะว่าไม่มีกฎ away goal อยู่แล้วเราเห็นเกมแรกเนี่ย วิธีการของอินเตอร์มิลานก็ชัดเจนแหละว่าเล่นรัดกุมเล่นให้เหนียวแน่นไว้ก่อนแล้วก็มีจังหวะฉาบฉวยก็เล่นงานบาร์เซโลนาซึ่งเกมแรกเนี่ยบาร์เซโลนาก็เสียหายพอสมควรนะครับโดนประตูไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมแถมมาเสียประตูจากลูกเตะมุมอีกอะไรแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้ เราเห็นเลยว่าแนวรับของบาร์เซโลนาเองเนี่ยก็บทที่อินเตอร์จะฉวยโอกาสอินเตอร์ก็ทำได้ดีแล้วก็ ตรงกับที่อินซากี้กุนซือของอินเตอร์พูดนะครับซิโมเน่อินซากี้เนี่ยเขาบอกเลยว่า เขารู้เลยว่าบาร์เซโลนาเป็นทีมที่ครองบอลในสถิติในลาลิก้าเนี่ย80 กว่าเปอร์เซ็นต์สถิติในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เกือบ 80% ดังนั้นบาร์เซโลนาจะเน้นการครองบอลแล้วก็พยายามจะทำเกมรุกขึ้นมาเล่นเสี่ยงเขาก็จะหาโอกาสในเกมแบบนั้นแหละก็คือการเล่นจังหวะฉาบฉวยพอมีตูราม ดังนั้นเกมสวนความเร็วความแข็งแกร่งของตูรามนั่นก็สร้างปัญหาได้แน่นอนนะครับในการเล่นวิธีการของอินเตอร์มิลานดังนั้นพอมีตูรามมันจะมีทีเด็ดจากเกมสวนกลับมากขึ้นแต่ผมมองในเรื่องของ เกมของบาร์เซโลนาเนี่ยเมื่อ โอเคแหละการขาดคุนเด้ทางขวาเนี่ยคุณภาพมันหายไปแน่ๆแหละพอมาเป็น แบ็คที่แบ็คจำเป็นอย่างเอริกกาเซียส่วนแบ็คซ้ายบาลเด้เนี่ยแน่นอนแหละครับบาลเด้เกมรุกนี่อันตรายมากๆอยู่ละแต่พอมาเป็นเกมรับผมว่าอินิโกมาติเนสแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วพอบาร์ซ่าเปลี่ยนจำเป็นต้องเปลี่ยนแบ็คไม่ได้เป็นแบ็คตัวปกติเนี่ยแน่นอน โดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายเนี่ยเกมรุกหายไปแต่ที่จะได้มาคือเกมรับดังนั้นผมว่า การเล่นแบบที่อินเตอร์จะสวนเนี่ยมันจะยากขึ้นเพราะว่าคุณภาพของเกมรับบาร์เซโลนามีมากขึ้นมีตัวผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีมากขึ้น ส่วนจุดเด่นของอินเตอร์มิลานก็คือพวกเกมตรงกลางที่มีความเขี้ยวของอย่าง ชาฮาโนลูอย่างมาคีตารยาเนี่ยผมว่า ตรงนี้บาร์ซ่าไม่กลัวเพราะว่ากลางของบาร์ซ่าเองก็นัดแรกก็ครองบอลได้ดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นกลางที่ครบเครื่องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโอโม่ไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งอย่างเปดรี้หรือว่าเฟรงกี้เดยองเองก็ตามแต่เกมรับของอินเตอร์นั่นแหละที่ผมรู้สึกว่า จะหยุดบาร์ซ่าได้ไหมเราเห็นในเกมนัดแรกว่าเมื่อบาร์ซ่า พยายามเข้าทำเราเห็นคุณภาพของผู้เล่นอย่างลามีนยามาลเราเห็นคุณภาพของโอโมเห็นคุณภาพของราฟินญาเนี่ยผมว่าตรงนี้มีความอันตรายแล้วเมื่อบาร์ซ่าเกมนี้ ผมว่าพวกเขาก็เล่นตามสไตล์ของตัวเองนั่นแหละก็คือพอบอลอยู่ที่ยามาลเนี่ยอินเตอร์อาจจะต้องใช้ผู้เล่นตั้ง2คนหรือต้อง3คนในการมาปิดยามาลซึ่งก็ไม่ง่ายด้วยนะครับลามีนยามาลเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นเด็กที่แบบ ผมยอมรับเลยว่าเก่งเกินอายุจริงๆปกติเราเห็นดาวรุ่งที่เก่งเนี่ยอาจจะไปด้วยความเร็วอาจจะแบบใช้ความเร็วเอาชนะคู่แข่งแต่ลามีนยามาลเนี่ยใช้ทักษะเลยเชิงการเล่นการหลอกล่อเนี่ยมันคือหยุดยากอะว่าได้เลยเป็นเด็กแบบผมบอกได้เลยว่าถ้าอายุขนาดนี้16ปี17ปีเนี่ย ไม่มีใครที่ผมเห็นเก่งเท่าลามินยามาลอะแล้วโอเคแหละไม่รู้ละอนาคตเป็นไงแต่ณนาทีนี้เนี่ย เขาก็ perfect แล้วอะครับ การ คุมการเล่นของตัวเองการเป็นแกนหลักของทีมการพร้อมที่จะแบกรับความกดดัน การสร้างปรากฏการณ์ในเกมต่างๆเนี่ยโอ้โหว่า คือลืมเลยอะว่าลามินยามาลอายุเท่าไหร่อะแต่คุณภาพที่เขาทำได้มันระดับสูงไปแล้วระดับ top ไปแล้วนะครับเพราะนั้นผมยังมองว่านี่คือปัจจัยสำคัญแล้วการมีเลวานดอฟสกี้มันก็เหมือนจะมีหมัด2ที่ลงมาแบบในเกมที่มันยังยืดเยื้ออยู่อะไรแบบนี้ก็มีโอกาสนั้น ผมยังคิดว่าบาร์เซโลนาดีกว่าครับแล้วก็มองว่าบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะชนะได้ในเกมวันนี้ฟันธงว่าทีมเข้ารอบบาร์ซ่านะฮะดังนั้นคู่นี้ถ้าเลือกเชียร์ก็เชียร์บาร์เซโลนาไปได้เลยครับ